สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan Club นักเตะเวสต์แฮมและอดีตแข้งซิตี้เผยว่าการเผชิญหน้ากับเออร์ลิง Haaland ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรับมือ เออร์ลิง Haaland นับตั้งแต่มีข่าวออกมาว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ทำการซื้อกองหน้าดาวยิงด้วยเงินมูลค่า ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ หลายคนต่างรู้สึกถึงความน่ากลัวที่กองหน้าฉกาจรายนี้จะลงเล่นในเกมอังกฤษ และจนถึงตอนนี้เขามี สอง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ใน สอง เกมสำหรับการเริ่มต้นใหม่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ เออร์ลิง Haaland ได้แสดงฝีเท้าของเขาด้วยการบังคับให้ผู้รักษาประตูยอมเสียจุดโทษ ผู้รักษาประตูที่เป็นปัญหาในวันนั้นคืออัลฟอนโซ อาเรโรลา ซึ่งเพิ่งลงสนามได้เพียงไม่กี่นาทีก่อนที่ Haaland จะหยิบลูกบอลไปวางในกรอบเขตโทษ และรับหน้าที่สังหารประตูเองอย่างเฉียบคม เมื่อพูดถึงความกล้าหาญของชายคนนี้ อาเรโรลามั่นใจว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดี อย่างที่เรารู้เขาแข็งแกร่งและว่องไว อาเรโรลากล่าว เราไม่แปลกใจเลย เรารู้ถึงคุณภาพของนักเตะ ชัดเจนว่าเขายิงได้สองครั้ง ผมคิดว่าเขาจะเป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยม ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะหยุดเขา ต่อมานะครับ ตำนานชอนไรท์ฟิลิป อดีตนักเตะซิตี้เชื่อว่า Haaland แข้งวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้จะประสบความสำเร็จมากขึ้น มันเป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขา ไรท์ฟิลิปบอกกับ Talk Sport ในช่วงเริ่มต้นของพรีเมียร์ลีกเขาทำได้ สอง ประตูและอีกหนึ่งแอสซิสต์ใน สอง เกม ฉันคิดว่าเขายอดเยี่ยมมาก ผมคิดว่าเขาน่าจะทำประตูได้มากขึ้น เพราะวิธีการเล่นของทีม เมื่อพวกเขามาที่เอติฮัด มันจะเป็นการเดินทางที่น่าสนใจและเป็นช่วงการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ เขาทำให้ถูกต้อง เขาจะปรับปรุงและทำเกมรอบด้านของเขาดีขึ้น เพราะเขาสามารถเล่นได้ในทุกสถานการณ์ แต่ฉันคิดว่าเขาทำได้ดีมากตั้งแต่เขาเริ่ม เขามีโอกาสเพิ่มจำนวนประตูในเกมที่ต้องไปเยือนกับสโมสรนิวคาสเซิลในวันอาทิตย์ นี่ก็เป็นการออกมาให้สัมภาษณ์ในส่วนของผู้เล่นเวสต์แฮมและตำนานอย่างชอนไรท์ฟิลิปนะครับเออร์ลิง Haaland จะประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกและนักเตะคนนี้ไม่ใช่ใครที่จะหยุดเขาได้อย่างง่ายๆ ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับฟังจนจบ รบกวนทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ